ดวงวันอาทิตย์นะคะสำหรับใครที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะดวงการงานต้องบอกว่านะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงสิบห้านะคะ พฤศจิกานะคะเขาบอกว่ามีโอกาสนะคะในการที่อยากจะมีการเปลี่ยนแปลงและหลายคนค่ะหนึ่งถึงสิบห้านะคะกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานนะคะเรื่องของงานของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยอาจจะมีเรื่องการย้ายสายงานนะคะหรืออาจจะมีการโยกย้ายต่างๆย้ายเนี่ยฮะต้องบอกเป็นย้ายมีอยู่สองแบบนะคะย้ายแบบไม่ทันตั้งตัวกับย้ายแบบที่เราตั้งใจนั้นสองอย่างนี่เจอแน่นอนนะคะย้ายแบบปัจจุบันทันด่วนอาจจะมีเหตุให้เราต้องย้ายไปดูแลเรื่องบางเรื่องหรือมีเหตุการณ์ทำให้เราต้องโยกย้ายแต่การย้ายในครั้งนี้ถือว่าดีค่ะหรือใครหลายคนสมัครงานไว้เป็นเดือนแล้วนะคะแล้วยังไม่ได้ฟังดีๆนะคะใครหลายคนสมัครงานมา สองถึงสาม เดือนแล้วหรือสมัครงานมานานแล้วยังไม่ได้เขาบอกแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกาค่ะมีโอกาสได้งานทำสำหรับใครที่ว่างงานนะแล้วสำหรับใครที่อยากจะสมัครงานนะคะสมัครงานตั้งแต่วันนี้ไปช่วงหนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยมีโอกาสนะคะต้องบอกมีโอกาสได้งานใหม่มีโอกาสดีๆดังนั้นใครเกิดวันอาทิตย์นะคะดวงการงานข้อที่หนึ่งอยากจะมีงานใหม่อยากจะปรับเปลี่ยนเรื่องงานใหม่สมัครช่วงนี้มีโอกาสจะได้นะคะส่วนที่สองสำหรับคนที่ทำงานอยู่แล้วค่ะมีโอกาสโยกย้ายแบบปัจจุบันทันด่วนนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของงานที่เกี่ยวกับโยกย้ายดังนั้นดวงการงานคนเกิดวันที่ตั้งหนึ่งวันหนึ่งวันที่หนึ่งหนึ่งถึงสิบห้า เอ๊ะวันนี้ทำไมดิฉันวันนี้ฉันตื่นเต้นเหรอคะผู้ชายเข้ามาเยอะมากนะคะสองหมื่นแล้วค่ะ โอเค อ่ะเอาใหม่นะคะเขาบอกดวงการงานมีโอกาสโยกย้ายนั่นเองนะคะที่สำคัญคือต้องบอกว่าโยกย้ายแล้วจะมีจุดเปลี่ยนในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นค่ะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะหรือว่าคนที่กำลังทำงานอยู่แล้วไม่อยากโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงต้องบอกว่าเราเองดวงเปลี่ยนแปลงกำลังจะมานั้นดวงการงานถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญถือว่าดีที่สำคัญต้องบอกทิ้งท้ายเลยค่ะอนาคตไกลอย่างแน่นอนดวงการงานนะคะถือว่าดีสำหรับคนเกิดวันที่ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกาค่ะมาสู่เรื่องการเงินนะคะเขาบอกแบบนี้ค่ะนะคะจริงๆต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับใครก็ตามที่เกิดวันอาทิตย์นะเงินเนี่ยจะจ่ายกันแบบร้อนแรงเหลือเกินที่ผ่านมาลองสังเกตดูค่ะเงินปั๊บจ่ายปุ๊บปั๊บเลยค่ะเดือนสองเดือนสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกว่าทำไมเงินออกไปง่ายมากเงินปุ๊บปั๊บเงินมีความรู้สึกว่าอยู่ในตัวแล้วร้อนเป็นไหมใครเป็นคอมเมนต์เลยค่ะใครเป็นคอมเมนต์อย่างที่อาจารย์ว่านะคะคนเกิดวันอาทิตย์เดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนาะต้องบอกเงินเนี่ยร้อนเหลือเกิน เข้ามาร้อยหมดร้อยนะคะมีเรื่องต้องคิดอยากจะซื้ออยากจะจ่ายเป็นช่วงจังหวะ สองสาม เดือนที่ผ่านมาเหมือนมีกิเลสค่ะเหมือนสวรรค์แกล้งอ่ะมีกิเลสมีความรู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้ยังไม่เสียนะแต่เราอยากได้อะทำยังไงเราคันอยากจะซื้ออยากจะซื้ออยากจะได้สุดท้ายต้องจ่ายเงินออกไปโดยที่ต้องบอกว่าไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวก็ตามนั้นสองเดือนสามเดือนที่ผ่านมาเงินจะหมดไปในลักษณะแบบนี้แต่ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนดวงการเงินคนเกิดวันอาทิตย์นะคะบอกเลยค่ะเงินเนี่ยจะเริ่มเข้ามาให้เรามีได้เก็บนี่คือข่าวดีนะคะเงินจะเริ่มเข้ามามีให้เก็บแต่ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เดือนสองเดือนที่ผ่านมาอย่างที่อาจารย์เกริ่นนะฮะเงินเนี่ยเหมือนสวรรค์แกล้งอ่ะมีเงินอยู่ร้อยก็มีคนช่วยใช้มีเงินเข้ามาก็มีความรู้สึกอยากเปลี่ยนนู้นเปลี่ยนนี้เปลี่ยนนั้นแต่วันอาทิตย์ต้องบอกดวงการเงินดวงดีแล้วค่ะหนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนนะคะมีโอกาสดีในเรื่องของเงินนะคะที่จะเข้ามาให้เรามีโอกาสได้เก็บได้ใช้ค่ะถือว่าการงานการเงินถือว่าดีนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะมาสู่เรื่องความรักของคนโสดนะคะเขาบอกคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะนะคะดวงความรักโดยเฉพาะคนโสดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกาเป็นอย่างไรเขาบอกช่วงนี้นะคะมีแต่คนเนี่ยวิ่งเข้ามาปรึกษาเรื่องของความรักค่ะฟังดีๆค่ะคนโสดนะเขาบอกคนโสดเนี่ยแทนที่ตัวเองจะได้ความรักแต่กลับกลายช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเป็นศิลานีอ่ะเป็นคนที่ต้องคอยให้คำปรึกษาคนอื่นบางทีเราก็นั่งแบบนั่งเสียใจว่าเอ๊ะทำไมอ่ะฉันน่ะคอยให้คำปรึกษาคนอื่นอย่างเดียวแต่ฉันกลับเหงาเหงามากเหงาหงอยตัวฉันเองกลับกลายไม่มีความรักเข้ามาเลยเขาบอกนี้ค่ะคนโสดนะคะคนโสดนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยเขาบอกช่วงนี้เป็นช่วงที่มีคนแค่เข้ามาปรึกษาเรื่องความรักจริงไหมลองสังเกตดูจะมีคนโทรเข้ามาขอคำปรึกษาความรักหรือมีเพื่อนเนี่ยให้คำปรึกษาแต่ตัวเองโสดจะแย่อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยอาจารย์มองว่าช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกาค่ะอะไรที่ปรับเปลี่ยนได้นะคะข้อเสียของเราเองสำหรับการมีรักครั้งใหม่เนี่ยต้องบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์นะคะคนที่โสดเนี่ยเขาบอกความรักมักมีปมกลัวเรื่องความรักกลัวเรื่องการเริ่มต้นครั้งใหม่ที่สำคัญคือคนเกิดวันอาทิตย์นะคะเขามักจะเจอความรักที่บอบช้ำกว่าปีอื่นๆกว่าวันอื่นๆฮะดังนั้นคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะกลัวเรื่องการมีความรักนั้นคนโสดโดยส่วนใหญ่ยังไม่สามารถก้าวข้ามกับเรื่องราวที่มีบาดแผลกลัวทุกเรื่องราวบางทีอย่ากลัวนะคะถ้าเกิดคุณโสดแล้วคุณกลัวว่าการเริ่มต้นใหม่อย่าหวังว่าจะมีเข้ามาค่ะดังนั้นทำให้ถึงที่สุดนะคะลุยให้เต็มที่กับความรักแล้วคุณจะหลุดพ้นจากคำว่าโสดนะคะดังนั้นต้องบอกว่าวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนนะคะตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเป็นต้นไปเนี่ยความรักคนโสดยังไม่มีใครเข้ามาเป็นเพียงแค่ได้ ได้แค่เป็นศิลานีเท่านั้นเองค่ะสำหรับคนที่มีคู่นะคะเขาบอกว่านะคะอาจจะมีเรื่องทำให้อีกฝ่ายเนี่ยหน่ายใจกลายเป็นความทุกข์นะคะต้องบอกแบบนี้ค่ะสำหรับคนที่มีคู่นะคะเกิดวันอาทิตย์ตอนนี้ใครเกิดวันอาทิตย์นะคะมีคู่อยู่แล้วฟังดีๆค่ะเกิดวันอาทิตย์มีคู่อยู่แล้วนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกาค่ะนะคะเขาบอกว่านะคะจะมีคำว่านายใจเข้ามาเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีคู่คำว่านายคืออะไรแปลว่าการพูดคุยกันเนี่ยมีความรู้สึกต่างคนต่างเอาแก่ใจตัวเองค่ะต่างคนต่างไม่ยอมลดละต่างคนต่างมีความรู้สึกแข่งขันกันเองในชีวิตคู่นะคะหรือความรักเองเนี่ยมีมุมที่ต้องประทะกันอยู่บ่อยๆดังนั้นคนมีคู่นะคะที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยอาจารย์แนะนำให้เย็นให้ไว้ค่ะแล้วนึกถึงข้อดีซึ่งกันและกันค่ะเพราะว่าช่วงระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนเนี่ยคนมีคู่อาจจะมีเหตุการณ์การทะเลาะกันหนักเกิดขึ้นจะมีเหตุการณ์ที่รู้สึกว่า ลิ้นกับฟันนะฮะตีกันมากมายมีการพูดคุยกันไม่ลงตัวเพราะต่างคนต่างมีมุมมองที่ไม่ยอมกันนั่นเองนั้นคนเกิดวันอาทิตย์บอกเลยค่ะคนมีคู่นะคะมีโอกาสหนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยประทะกันหนักอาจารย์แนะนำแบบนี้ค่ะให้นิ่งให้มากที่สุดแล้วคิดถึงข้อดีคิดถึงความเข้าใจหรือคิดถึงสิ่งดีๆหากคิดบวกเข้าไว้แล้วคุณจะผ่านในเรื่องราวต่างๆได้เพราะตั้งแต่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกาสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์เนาะคนที่มีคู่เนี่ยมีความเสี่ยงสูงค่ะที่จะใช้คำว่าต่างคนต่างอยู่นะคะหรือมีความเสี่ยงสูงที่อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่คุยกันเลยในสิบห้าวันนี้แนะนำแบบนี้อย่าให้เกิดเรื่องราวเหล่านี้ก่อนเพียงแค่นะคะคิดบวกที่สำคัญคือมองโลกในแง่ดีแล้วทุกอย่างจะดีค่ะนี่คือในส่วนของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะสำหรับคนที่มีคู่ค่ะมาสู่เรื่องสุขภาพจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนนะคะสุขภาพให้ระมัดระวังค่ะเรื่องราวของเอ่อกระเพาะอาหารเรื่องการทานอาหารเรื่องสิ่งต่างต้องบอกนี้ค่ะคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยตั้งแต่หนึ่งถึงสิบห้าอาจจะมีปัญหาเรื่องของเวลากับการทานนะคะหรืออาจจะมีเรื่องการบริหารการทานหรืออาจจะแบบทานอะไรผิดสำแดงไปทำให้เรามีปัญหาเรื่องกระเพาะอาหารระบบขับถ่ายหรือลำไส้ต่างๆมีการมวนท้องเกิดขึ้นในวันที่หนึ่งถึงสิบห้าดังนั้นต้องดูดีๆเรื่องของการกินจะไม่เป็นปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะ นะคะ